ครับ สวัสดีครับนุ้ยครับ
ค่ะ วันนี้ตลาดก็ค่อนข้างที่จะติดลบไป สิบ จุดนะคะ พี่มีมุมมองต่อเนื่องพรุ่งนี้ยังไงคะ
ครับจริงๆตลาดก็คล้ายกับวันอังคารเลยนะครับ
ค่ะ
ตัว sentiment เอเชียโดยรวมดีนะครับภาวะสินทรัพย์เสี่ยงอยู่ในภาวะ
อืม
risk on นะครับในส่วนตัวต่างประเทศเองเนี่ยแต่บ้านเราเองเนี่ยนะครับแม้เห็นภาพราคาน้ำมันดีดตัวขึ้นมานะครับแต่หุ้นไทยโดยส่วนใหญ่เนี่ยกลับเป็นภาพของการปรับฐานนะครับโดยภาพของตัวตลาดเองเนี่ยก็เริ่มปรับฐานที่ดูรุนแรงขึ้นนะครับช่วงเวลาบ่ายสามโมงนะครับเหมือนวันอังคารที่ผ่านมาเลยนะครับจากก่อนหน้านี้ที่เป็นภาพของการเห็นแรงขายในส่วนตัวหุ้น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
mid small cap นะครับช่วงท้ายๆตลาดก็ตัว big cap ก็เริ่มมีภาพการปรับฐานออกมาบ้างนะครับโดยรวมนะครับเท่าที่เราสังเกตดูเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเรื่องตัว sentiment ภายในนะครับว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันอยู่ในภาวะที่อึดอัดมานานนะครับ
ค่ะ
sentiment ต่างประเทศดีนะครับแต่หุ้นไทยก็ไม่ค่อยขึ้นนะครับ
อืม
ผลประกอบการโดยรวมก็ออกมาค่อนข้างดีนะครับในหลายตัวนะครับหุ้นก็ซึมๆนะครับแต่บางตัวที่งบออกมาแย่กว่าคาดเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะการปรับฐานรุนแรงนะครับ
ค่ะ
เราไป survey ดูนะครับหุ้นในตลาดเองนะครับที่มีการปรับฐานนะครับมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าดูตั้งแต่วันที่ สิบสอง นะครับ
ค่ะ
เมษาจนถึงปัจจุบันเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเราก็เห็นสัญญาณนะครับว่าหุ้นที่มันปรับฐานรุนแรงนะครับกว่าตลาดเองเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ บริษัทนะครับลงไปประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์โดยรวมแล้วหุ้นในกลุ่มนี้เนี่ยนะครับถ้าไปดู
ค่ะ
พี อี นะครับของตลาดนะครับที่คาดการไว้ในปี
อืม
สองพันสิบเจ็ดเนี่ยกำไรที่คาดไว้เนี่ยนะครับก็จะเป็น พี อี หุ้นที่สูงกว่าตลาดเป็นส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็จะลงมากกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ในกลุ่ม Mid Small Cap แล้วก็ในส่วน
อืม
เอ็ม เอ ไอ เองเนี่ยนะครับก็ลงมานะครับตั้งแต่ประมาณ เจ็ดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ใกล้เคียงกันสุดครับเป็นพวก
อืม
small cap เป็นส่วนใหญ่ซึ่งผมไปดูแล้วโดยส่วนใหญ่ก็ก็จะเป็นตัวที่ภาพตัว earning ไม่ค่อยดีนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับแต่ในกลุ่มนี้เองเนี่ยก็จะมีบางตัวที่ผมคิดว่านี่มันลงมาแรงเกินไปนะครับในภาพเชิงพื้นฐานเองไม่ได้แย่ขนาดนั้น
ค่ะ
ก็ในกลุ่มของเซ็ตเองก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีตัวนึงที่ผมมองว่าเฮ้ยมันลงมาแรงเกินไปนะครับก็คือตัวตัวอย่างตัวบ้านปูนะครับ
อืม บ้านปูค่ะ
คือบ้านปูเองเนี่ยต้องบอกว่าราคาถ่านหินลงมาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับจากตัวกำลังการผลิตนะครับที่มันเพิ่มขึ้นมาในส่วนตัวออสเตรเลียนะครับแล้วก็ราคาน้ำมันก็ปรับฐานมาในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยก็คือลงตามราคาน้ำมันนั่นเองแต่ถามว่าณปัจจุบันเองเนี่ยสีโลกขยายตัวไหมผมคิดว่าเป็นภาพการขยายตัวนะครับดังนั้นในฝั่ง demand ผมคิดว่ายังค่อนข้างดีนะผมคิดว่าราคาหุ้นเองเนี่ยตอบรับเชิงลบมากเกินไปนะครับแล้วก็ราคาหุ้นเองเนี่ยอย่างที่เคยบอกไปว่าตัวพวกกลุ่มปิโตรเลียมต้นเนี่ยจะเป็นลักษณะการเล่นรอบมากกว่านะครับจุดตรงนี้เองนะครับสิบแปดบาทบวกลบเนี่ยผมคิดว่าเป็นจุดที่เอ่อถ้าใคร
ค่ะ
กล้านะครับที่จะเข้าไปลงทุนเล่นรอบเนี่ยนะครับพอที่จะสามารถเข้าไปลงทุนได้นะครับผมคิดว่ามันมีโอกาสเล่น trading gap นะครับประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลับมาที่ สิบเก้าบาท เก้าบาทห้าสิบ นะครับมีโอกาสเป็นไปได้
ค่ะ
ภาพตัวราคาหุ้นเองตอนนี้อยู่ที่ สิบเจ็ดบาทแปดสิบ นะครับผมว่าฐานแถว
อืม
สิบเจ็ดบาทห้าสิบ เนี่ยน่าจะหยุดไหลละนะครับสำหรับตัวบ้านปู
ค่ะ
ก็เป็นหุ้นที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะครับในการที่มันลงมาแรงเกินกว่าภาพเชิงพื้นฐานในมุมมองผมนะครับผมคิดว่าในเชิงกลยุทธ์เราสามารถเข้าไปเสี่ยงนะครับเก็งกำไรได้นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งจุดในการ stop loss ถ้าเราเข้าตรงนี้เองเนี่ยนะครับจะมีฐานบริเวณ สิบเจ็ดบาท ถ้าหลุด สิบเจ็ดเราจะ stop loss นะครับ
ค่ะ
ก็เป็นจุดที่ผมคิดว่าใครอยากเล่นเก็งกำไรบ้านปูนะครับเข้าใหม่ได้อีกตัวหนึ่งนะครับก็หุ้นเคยขึ้นไปแรงนะครับ
อืม ค่ะ
ขึ้นไปร้อนแรงแล้วก็ ขึ้นไปใกล้ๆแฟร์เรานะนะครับแฟร์เรา สิบแปดบาทเก้าสิบ หุ้นขึ้นไปที่ สิบแปดบาทจุดเก้า ก็คือตัวอมตะนะครับ
อมตะค่ะ
แล้วก็เริ่มมีแรง profit taking ออกมานะครับที่ผมว่า สิบห้าบาทบวกลบเนี่ยเป็นจุดน่าสนใจในการซื้อเล่นรอบรอบใหม่ นะครับใครไม่มีสามารถเข้าเก็งกำไรได้
อืม ค่ะ
มูลค่าพื้นฐานปีนี้เหมือนเดิมนะครับ สิบแปดจุดเก้า นะครับไม่ใช่ว่าหุ้นปีนี้เองเนี่ยหลายๆตัวเป็นลักษณะการเล่นรอบซะเยอะเหมือนกันนะครับแต่ตัวไหนที่มันลงมาแล้วผมคิดว่าพื้นฐานมัน
อือฮึ ค่ะ
ไม่ได้ negative นะครับยังเป็นเชิงบวก
อืม
หรือกลางบวกเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจเพราะฉะนั้นกลุ่มเซ็ตเองเท่าที่ผมดูนะครับก็มีสองตัวนี้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ
เพราะตัว Big Cap อื่นๆมันไม่ค่อยได้ลง อีกในส่วนของตัวกลุ่ม เอ็ม เอ ไอ นะครับเอ็ม เอไอ
อืม
เนี่ยที่ดูเนี่ยก็ลงตั้งแต่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวนึงที่ผมคิดว่าวันนี้มันลงแรงแล้วก็ผมคิดว่าภาพพื้นฐานไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน ก็คือตัว
ค่ะ
พี เอส ที ซี นะครับ
พีเอส ที ซี ค่ะ
เรายังคิดว่าตัวกำไร คิว หนึ่ง น่าจะเป็น turnaround เหมือนเดิมนะครับหุ้นเองเนี่ย เอ่อมันซึมๆมานานแล้วก็พอหลุดแนวรับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ที่ผมเคยบอกว่ามันเป็นแนวรับหลักของเขาเนี่ยมันมีแรงทิ้งเชิงเทคนิคออกมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าตรงนี้เองภาพเชิงพื้นฐานมันก็ไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะฉะนั้นคำแนะนำอย่างนี้นะครับใครที่มีเพื่อการลงทุนอยู่แล้วก็
อืม
ขายไม่ทันนะนะครับยังไม่ได้ขาย ผมแนะนำถือต่อนะครับ
ค่ะ
ส่วนคนที่เข้าใหม่เหล่านี้สามารถเข้าไปซื้อเพื่อการลงทุนได้ครับเพื่อแนวรับ
ค่ะ
ศูนย์จุดหกแปด มีโอกาสเป็น bottom ไปแล้วนะครับผม ส่วนต้านด้านบนเราดูกลับขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดสี่ นะครับกับ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า ก่อนสำหรับตัว พี เอส ที ซี ครับ
ค่ะ พี เอ ที ซีค่ะ
ครับผม
ค่ะ ก็พี่กรภัทรพอจะดูหุ้นสักหนึ่งตัวให้พี่นักลงทุนได้ไหมคะ เห็นถามกันเข้ามา
ตัวไหนครับ
ตัวเอิร์ธอะค่ะ
เอิร์ธนะครับก็เป็นกลุ่มถ่านหินที่ผมไล่เรียงไปนะครับว่า
ค่ะ อืม
เอ่อคือในมุมมองเราเนี่ยนะครับเนื่องจากเราไม่ได้ cover ในเชิงพื้นฐาน นะครับผมขอตอบในลักษณะที่เป็นภาพรวมนิดหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เอ่อตัวหุ้นเอิร์ธเองเนี่ยอาจจะเป็นหุ้นที่เงียบมานานในเรื่องตัวประเด็นข่าวเรื่องตัวฐานกำไรโดยรวมก็ บวกลบสลับนะครับ ตามภาพตัวราคาถ่านหินเป็นหลักก็จริงๆก็บอกหุ้นเองเนี่ยมีความแข็งแรงมานานนะครับยืนเหนือสี่บาทนะครับมาเกือบเกือบสองปี
ค่ะ อืม
นะครับพอหุ้นมาหลุดภาพของตัวเชิงเทคนิคบริเวณสี่บาทเนี่ยมันเลยมีแรงทิ้งออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ
อื
ผมเลยคิดว่าเป็นภาพของตัวที่ในแง่อุตสาหกรรมเองเนี่ยนะครับมันอาจจะไม่ใช่อุตสาหกรรมดาวเด่นด้วยแล้วก็หุ้นคือในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นหุ้นกลุ่มถ่านหินเนี่ยมีการปรับฐานลงมารุนแรงนะครับแต่ตัวนี้คือไม่ลงเลย
ม ค่ะ
นะครับผมเลยคิดว่าจริงๆแล้วมันเป็นภาพที่เอ่อ จังหวะที่เราอาจจะมองหาหาเหตุนะครับว่าเอ๊ะหุ้นมันลงมาเพราะอะไรนะครับ
อืม
เป็นเรื่องตัว sentiment มากกว่าก็ถ้าถามว่าช่วงที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นได้ก็หนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาถ่านหินลงมานิดนึงนะครับจากแปดสิบสามเหรียญมาที่มาสักเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าเหรียญแต่โดยรวมผมคิดว่าเป็น
ค่ะ
short term นะครับโดยรวม ผลประกอบการกลุ่มถ่านหินเองน่าจะมีโอกาสค่อนข้างดีนะครับฉะนั้นปิโตรเลียมขั้นต้นยังคิดเหมือนเดิมเป็น trading ตัวเอิร์ธเนี่ยเนื่องจากเราไม่ได้แนะนำตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับก็
ค่ะ
ที่ลงมาแบบนี้ผมคิดว่าก็ อะไรที่เราไม่ไม่แน่ใจนะครับใครใครไม่ได้ทราบประเด็นว่าลงมาเพราะอะไรแต่ก็อย่าเพิ่งเข้าไปรับเลยนะครับ
อืม ได้ค่ะ พี่มีตัวอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ในส่วนตัวภาพตลาดวันพรุ่งนี้นะนะครับ
ใช่ค่ะ
ในมุมมองหลักของเราก็ น่าจะเป็นภาพของการ sideway นะครับลุ้น sideway ออกข้างก่อนก็แนวรับ หนึ่งห้าสี่หก
หนึ่งห้าสี่
กับหนึ่งห้าสี่ห้านะครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้านด้านบนเนี่ยดูที่หนึ่งห้าหกสอง หนึ่งห้าหกห้านะครับ
ค่ะ
ตลาดน่าจะอยู่ในกรอบนี้นะครับจึงคิดว่า
อืม
ไม่น่าลงแรงๆแบบวันนี้อีกนะครับตัวเซ็ตเองแล้วก็ในส่วนตัว future นะครับของซีรีส์
อืม
M ที่เราแนะนำ trading long กันไปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว ท้ายสุดก็คือขึ้นไปไม่ถึงพันนะครับ ก็ที่เราแนะนำ trading long ไปบริเวณเก้าเก้าสอง เก้าเก้าสามนะครับมันได้แค่เก้าเก้า เก้าเก้าจุดเจ็ดไม่ถึงพันนะครับแล้วก็ย่อลงมา
ค่ะ
จุดที่ผมบอกว่าเป็นกระชับความเสี่ยงคือหลุดบริเวณเก้าเก้าสามนะครับ
อือ
ก็นักลงทุนน่าจะมีการกระชับความเสี่ยงนะครับ ก็คือหลบ position ออกมาก่อน ตอนนี้นะครับซีรีส์
ค่ะ
เอ็ม เอ เนี่ยนะครับจะมีแนวรับอยู่ที่บริเวณ เก้าเก้าศูนย์นะครับกับเก้าแปดเจ็ดนะครับต้านบนอยู่ที่บริเวณ เก้าเก้าสามนะครับภาพอยู่ในกรอบนี้ยังไม่ได้ไม่ทำอะไรนะครับรอสัญญาณของตัว ซีรีส์ M ออกข้างสักนิดนึงก่อนนะครับหรือว่าการกลับตัวหนึ่งเก้าเก้าสามถึงจะเป็นจุดในการพิจารณาว่า โมเมนตัมของการ long น่าสนใจไหมนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ แล้วทองคำล่ะ
เช่นเดียวกับทองคำนะครับก็คือผมให้กรอบไปนะครับก็คือถ้ายังไม่เบรกเหนือหนึ่งสองสี่สองนะครับก็คือยังไม่ long นะครับส่วนแนวรับก็ยังคงให้ไว้ที่ หนึ่งสองหนึ่งสาม หนึ่งสองหนึ่งศูนย์นะครับ ยังเป็นการเก็งตัวออกข้างรอการสร้างฐานนิดนึงก่อนนะครับยังไม่ทำอะไรเช่นกันครับ
ค่ะ อืม ได้ค่ะ พี่กรภัทรขอบคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอบคุณด้วยนะคะสำหรับทางด้านคุณกรภัทร วรเชษฐ์